มีพี่น้องเกษตรกรซักถามผมเข้ามาครับว่าต้นไม้ของเขาเนี่ยมีปัญหาคือต้นไม่โต ยอดไม่แตก หรือใบที่แตกยอดใหม่มันก็รู้สึกว่าใบเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ หรือแตกออกมาแล้วใบหงิกใบงอไม่สมบูรณ์ หรือแม้กระทั่งใบเหลืองจะแก้ยังไงดี หลายคนเนี่ยพอเวลาผมบอกทางแก้ไปเนี่ยเขาก็จะเลือกสิ่งที่มันถูกมากที่สุด ซึ่งตามประสบการณ์ของผมนะฮะเขามักจะเลือกใช้วิธีการคือใช้ปุ๋ยน้ำให้ทางใบ ถามว่าถูกต้องไหมถูกต้องครับ แต่เป็นถูกต้องเพียงแค่ครึ่งเดียวฮะอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปที่ผ่านมาครับว่าใบเหลืองหรือใบเกิดเชื้อโรคเชื้อราใบหงิกใบไม่สมบูรณ์ใบเล็กลงมันเกิดได้หลายสาเหตุครับและผมก็ตอบไม่ได้ด้วยว่าอาการใบเหล่านั้นมันเกิดจากสาเหตุอะไรใบเหลืองเอ่ยแตกยอดไม่ดีใบออกมาหงิกงอไม่สมบูรณ์สิ่งที่ผมตอบได้เป็นสาเหตุได้นะครับนั่นคือขาดสารอาหารแต่การขาดสารอาหารของต้นไม้มันเกิดจากอะไรล่ะปุ๋ยไม่พอหรือรากไม่แข็งแรงหรือมีปัญหาเรื่องของท่อน้ำเลี้ยงที่อาจจะอุดตันตีบหรือจะเป็นเรื่องของรากที่น้อยลงอาจจะเกิดจากเราไปรบกวนรากก็ได้ไปดึงไปถอนไปย่ำไปเหยียบทำให้รากมันขาดหรือรากเกิดอาการโรครากเน่าโคนเน่าทำให้ระบบรากของเขาเนี่ยแทนที่จะมีสักหนึ่งล้านเส้นเหลือเพียงแค่ห้าแสนก็อาจจะเป็นไปได้เป็นไปได้หมดครับคำว่าขาดสารอาหารเนี่ยมันเกิดได้หลายสาเหตุครับแล้วพอผมบอกว่าขาดสารอาหารปุ๊บพี่น้องเกษตรกรบางคนก็ใจร้อนเอาปุ๋ยน้ำไปฉีดพ่นเลยเพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับต้นไม้ โอเคสิ่งนั้นคือถูกต้องครับแต่มันคือการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุครับเพราะสาเหตุที่แท้จริงยังไม่ถูกแก้ไขทำไมมันขาดสารอาหารน่ะคำถามนี้ยังไม่ได้ถูกตอบฮะการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าถ้าต้นไม้เกิดเชื้อโรคเชื้อราเราควรจะฆ่าเชื้อโรคเชื้อราเป็นหลักส่วนปุ๋ยน้ำให้ทางใบที่จะเป็นสามศูนย์หนึ่งหรือพาร์ทวันเนี่ยอันนี้คือเพื่อทำให้ต้นไม้ฟื้นฟูอารมณ์ประมาณว่าเราป่วยเราต้องได้รับยาแล้วก็นอนพักฟื้นซึ่งการนอนพักฟื้นนี้คุณหมอเขาก็จะให้น้ำเกลือน้ำเกลือไม่ใช่ยารักษาโรคสำหรับตัวเราแต่ทำให้เราฟื้นฟูตัวได้ดีมากขึ้นจริงไหมฮะ เช่นเดียวกันปุ๋ยน้ำหรือพาร์ทวันเองเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นน้ำเกลือแต่ถ้าเกิดเราให้น้ำเกลือเดียวโดยไม่ให้ยาโดยไม่ให้ทางแก้ปัญหานั้นยังไม่ถูกแก้ไขผลลัพธ์เดิมๆมันก็อาจจะเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นทางแก้ที่ถูกต้องนะครับไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะถ้าเกิดเพื่อนๆเชื่อผมแต่ผมขอบอกเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะทำแบบผมตามประสบการณ์ของผมนะฮะผมจะใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม ครับเพราะผมไม่รู้เลยครับว่าณตอนนี้ดินบ้านเพื่อนเป็นยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนมีเชื้อโรคเชื้อราอยู่ในดินมากน้อยขนาดไหนผมไม่รู้เพราะฉะนั้นผมจะใช้ปุ๋ย เจ ซี หก สามสาม ลงไปก่อนเลยครับเพื่อปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินซักดินถือว่าเป็นปุ๋ยอันดับแรกเอาไว้เปิดประเดิมเรื่องก่อนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือใช้เครื่องวัดค่าดินแล้วค่า พี เอช ในดินหรือค่าความเป็นกรดด่างในดินมันต่ำกว่าเจ็ดใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม ก่อนเลยครับถามว่าทำไมผมถึงสนับสนุนตัวนี้ก็เพราะว่าคุณสมบัติพิเศษของปุ๋ย เจ ซี หกสาม หนึ่งคือมีซิลิก้านาโนเอาไว้ปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินและปรับค่าดินจากเป็นกรดให้เป็นกลางสองครับมันมีเชื้อไตรโคเดอร์มาถ้าเกิดว่าต้นไม้เกิดอ่อนแอหรือเกิดขาดสารอาหารเนื่องจากเชื้อโรคเนี่ยมันเข้าไปรบกวนการเจริญเติบโตของรากเจ้าตัวนี้เข้าไปช่วยปรับสภาพรากก่อนครับสามครับมีธาตุอาหารครบสิบสี่ธาตุอาหารที่ช่วยกระตุ้นทำให้รากของเขาเนี่ยแตกเส้นใหม่ได้ดีมากขึ้นสี่ครับมีแคลเซียมซึ่งตัวแคลเซียมนี้นะฮะเป็นแคลเซียมที่เคลือบอยู่บริเวณเม็ดปุ๋ยเนี่ยพอดูดซึมเข้าไปปุ๊บเข้าสู่ต้นไม้มันจะทำให้ต้นไม้มีภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยคือสาเหตุที่ทำไมผมต้องใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม ก่อนประเดิมเรื่องครับอย่างที่สองครับผมจะใช้แอคมี่ควบคู่กับฮิวครับถ้าเป็นไม้ล้มลุกใช้ฮิวหนึ่งถ้าเป็นไม้ยืนต้นใช้ฮิวสองแอคมี่คือตัวฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณลำต้นและเกาะอยู่บริเวณใบอยู่บริเวณท่อน้ำเลี้ยงด้วยแอคมี่จะช่วยไปกำจัดเชื้อโรคเชื้อราแต่การทำงานของแอคมี่มันจะดีมากขึ้นถ้าเกิดเราใช้ควบคู่กับฮิวถ้าทำให้เห็นภาพนะครับฮิวเปรียบเสมือนตำรวจครับเคลือบต้นไม้ปกป้องต้นไม้ดักจับเชื้อโรคเชื้อราที่เป็นโจรส่วนแอคมี่คือเพชฌฆาตครับมีคนจับปุ๊บเพชฌฆาตลงดาบตายเรียบครับเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ต้องใช้ควบคู่กันถ้าเกิดว่าต้นไม้บ้านเพื่อนๆนะฮะมีอาการอย่างที่ผมบอกไปคือใบเหลืองโดยไม่ทราบสาเหตุคือคำว่าเหลืองของผมไม่ใช่ว่าเหลืองอมเขียวนะเหลืองเลยอ่ะเพราะถ้าเกิดเหลืองอมเขียวนะอันนั้นคือใบที่แท้จริงของต้นไม้ส่วนที่เราเห็นเขียวปีๆเขียวอือหรือเขียวสุดๆเนี่ยอันนี้มันเขียวบ้าใบเกิดจากการใช้ยูเรียเยอะแต่ถ้าเกิดเขียวตามธรรมชาติมันต้องเขียวอมเหลืองถ้าเกิดเหลืองไปเลยเหี่ยวตายใบไหม้เป็นใบจุดไม่ขอบใบเป็นเชื้อราเป็นเชื้อโรคบริเวณลำต้นแตกปริยอดที่ออกมาใหม่หงิกงอใบเล็กไม่สมบูรณ์อันเนี้ยใช้ตัวนี้ก่อนครับสามตัวนี้คือตัวหลักปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม หว่านลงดินแอคมี่แล้วก็ฮิวไอ้นี่คือตัวหลักพอเราใช้ตัวหลักแล้วเราก็ต้องใช้ตัวเสริมด้วย เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง กับ พาร์ท วัน มันคือตัวเสริมทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นระหว่างตอนที่เรากำลังฆ่าเชื้อโรคเรากำลังบำรุงรากเพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้เนี่ยมันโทรมไปมากกว่านี้เราจำเป็นต้องใส่สารอาหารให้มันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการใช้ปุ๋ยน้ำสามศูนย์หนึ่งฉีดพ่นควบคู่กับพาร์ทวัน สามศูนย์หนึ่งเนี่ยพอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันจะกักเก็บอยู่ใต้ใบแล้วก็รอสังเคราะห์แสงก็เอาไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายส่วนพาร์ทวันคือฉีดพ่นปุ๊บเป็นกรดอะมิโนใช้ได้ทันทีเลยมันเอาไว้ใช้แก้ไขปัญหา เฉพาะหน้าแล้วก็ทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นระหว่างที่เรากำลังรักษาต้นไม้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเกิดอาการแบบนี้ถ้าเราใช้สามศูนย์หนึ่งกับพาสวันอย่างเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์เราอาจจะต้องไปแก้ไขปัญหาที่ต้นทางด้วยต้นไม้เราถึงจะเติบโตได้ดีมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าใบหงิกใบงอใบใหม่ออกมาแล้วมันไม่สมบูรณ์เกิดจากแมลงศัตรูพืชอันนี้ก็อยู่นอกเหนือการดูแลของสูตรนี้แล้วนะฮะอันนี้เนี่ยเขาดูแลเฉพาะเรื่องของต้นไม้ที่เป็นเชื้อโรคเชื้อราแต่ถ้าเกิดเป็นแมลงศัตรูพืชอยู่นอกเหนือแล้วเราอาจจะเจอเพลี้ยไฟก็ได้เพลี้ยไฟก็อาจจะทำให้ใบเนี่ยมันหงิกงอได้นะครับอันนี้เพื่อนๆจะต้องดูสาเหตุที่แท้จริงไม่ใช่ว่าเอาปุ๋ยน้ำไปใช้ฉีดพ่นแล้วไม่ได้ผลก็กลับมาต่อว่าก็ผมบอกไปแล้วว่าผมแนะนำสูตรนี้แล้วสูตรนี้มันก็ไม่ได้หมายความรวมถึงว่าเป็นการไล่แมลงนะครับถ้าเกิดเราบำรุงด้วยสูตรนี้แต่จู่ๆโชคร้ายเพลี้ยไฟลงสวนของเพื่อนใบหงิกงอเหมือนกันครับใบไหม้เหมือนกันครับอันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆเพื่อนๆต้องหาวิธีอื่นซึ่งผมไม่สันทัดเรื่องของการกำจัดแมลงศัตรูพืชเพื่อนๆอาจจะต้องไปใช้สารเคมีอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับจะใช้เป็นออร์แกนิกหรือสารเคมีแล้วแต่เพื่อนๆเพื่อนๆต้องศึกษาเพิ่มเติมเองสรุปนะครับอันนี้เคลียร์ชัดนะครับสรุปง่ายๆคือถ้าต้นไม้ของเพื่อนเกิดอาการแกรนเหลืองไม่สมบูรณ์เกิดเชื้อโรคเชื้อราตัวหลักที่สำคัญคือปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม นี่คือตัวหลักเบอร์หนึ่งเบอร์สองคือแอคมี่ควบคู่กับฮิวด้วยถ้าเงินมีจำกัดจริงๆใช้แอคมี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีงบประมาณอีกนิดนึงนะผมอยากให้เพิ่มฮิวไปด้วยและปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง กับพาร์ทวันคือตัวช่วยฟื้นฟูให้ต้นไม้แข็งแรงเร็วขึ้นก็ถือว่าเป็นปุ๋ยรองที่จำเป็นต้องใช้ด้วยนะครับแต่อันนี้ผมลำดับตั้งแต่สำคัญที่สุดจนถึงสำคัญน้อยที่สุดทั้งหมดทั้งสูตรนี้คือหนึ่งในห้าสินค้าที่เหมาะสมกับปัญหานี้มากที่สุดครับถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่อยากจะสอบถามเรื่องของปุ๋ยของ Join&Coin นะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ